p a d a s k a g e ini kejadian tidak ame dan juga c a w a j a g o u k a p a s a l a s k a t e t a i m a k o t a k b a h a g a menyegeroke dengan b a g i t u penuh utama sekali mengikuti strategi p h masuk sapa dan membantu adalah u k a p m a s a l a h ini ภาคใต้นะครับเราต้องต้องยอมรับว่ายุทธศาสตร์ในปัจจุบันนั้นยุทธศาสตร์หลักที่เราใช้คือคือยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาอันนี้เป็นยุทธศาสตร์หลักของเรานะครับ อันที่ในส่วนที่สองก็คือการเมืองนาการทหารนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของฝ่ายบริหารก็คือรัฐบาลเขาจะต้องเป็นคนกําหนดนโยบายในอันที่จะดูแลให้เกิดความปลอดภัยเกิดความการพัฒนาอย่างยั่งยืนในพื้นที่ภาคใต้นะครับซึ่งมันเกิดจากปัญหาสลับซับซ้อนมานานเป็นเป็นเป็นร้อยปีแล้วฮะปัญหาต่งางๆาเหล่านี้มันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาช่วงไหนที่มันเฟื่องฟูขึ้นมาปัญหามันก็เกิดขึ้นแล้ววันนี้มันก็มีปัญหาซับซ้อนขึ้นมาก็คือเรื่อง เอายาเสพเติดแรงงานต่างด้าวออการกระทำผิกดกฎหมายผู้มีอิทธิพลต่างๆมันเข้ามาแทรกซ้อนไปอีกเพราะนั้นก็ทําให้สถานการณ์ในแต่ละภาคมันมันแรงขึ้นภาคใต้มันก็แรงขึ้นแต่แล้วก็ตามผมคิดว่าตั้งแต่ที่เราเข้าไปดนการ4ปีที่ผ่านมานะผมว่ามันดีขึ้นดีขึ้นอย่างไรเราก็งดีขึ้นไม่ใช่ว่าจะมองว่ามันไม่ดีเพราะว่ายังมีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นนี่คือไม่ดีใช่ไหมผมว่ามันไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าเหตุการณ์ความ รุแนแรงเกิดขึ้นมันเพราะมันเกิดขึ้นเพราะนคนไม่ดีมันยังอยู่เราเรานํายุทธศาสตร์ของพระองค์ท่านมานําใช่ไหมเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาแล้วเราก็ทํายุทธศาสตร์เสริมมาเป็นหูยุทธศาสตร์เพิ่มเติมเพื่อให้สอดคล้องกับที่ทรงับสั่งมาแล้วเดิมนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของการสร้างความเข้าใจในเรื่องของประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ซึ่งเป็นการทาให้เกิดเหตุของปัญหาเกิดขึ้นประการที่สองก็คือในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของพัฒนา ทรัพยากรมนุษย์ก็คือคนของเราแหละภาคใต้เขามีความอยู่ดีกินดีมีการศึกษามีอาชีพมีไรายได้ที่เขาพอเพียงนะครับในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมก็จะเข้าไปดูเขาว่าเอ๊ะทำยังไงเขาจะได้รับความเป็นธรรมในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะจากเจ้าหน้าที่หรือว่าจากกฎหมายต่างๆก็แล้วแต่นะครับในเรื่องของการอำนวยการยุติธรรมก็ต้องไปดูในเรื่องกฎหมายว่าเขาติดค้างติดปัญหาเรื่องอะไรหรือเปล่าเราต้องจัดคนไปดูแลเขา,าแม้กระทั่งเป็นผู้ต้องหาแล้วก็ตามต้องดูแลครอบครัวเขาลำบากหรือไม่ ในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยดีชีวิตและทรัพย์สินอันนี้ก็เป็นเรื่องของที่พลเรือนตำรวจทหารจะต้องมาร่วมมือกันทําร่วมกันเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องประชาชนมีส่วนร่วมก็คือประชาชนทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นใครละ่ะเป็นคนในพื้นที่คนบริสุทธิ์เป็นผู้นําศาสนาเป็นกลุ่มสิทธิมนุษยชนกลุ่มนักวิชาการกลุ่มต่างต้องมาร่วมมือกันทําความเข้าใจแล้วก็แก้ปัญหาว่าประเทศไทยมันแบ่งแยกไม่ได้นะครับแล้วพระองค์ท่านกระทรงพระราชานความห่วงใย,ยมาให้ทุกภาค นะเพราะฉะนั้นท่านทรงเหนื่อยมามากแล้วนะผมว่านะหกสิบปีแล้วผมผมผมก็คงมีความสึกเหมือนคนไทยเกือบทั้งประเทศนะว่าอยากให้ท่านทรงสบายพระท,ยะทัยทักทีแล้วก็ทรงมีความสุขทักทีว่าเออที่ท่านทรงได้เสียสละมาทั้งหมดเนี่ยแล้ววันนี้ประเทศไทยไปได้ดีท่านก็ทรงหมดห่วงะนะไม่งั้นไม่งั้นท่านก็ทรงกังวลมาตลอดเอว่าเราจะก้าวเดินกันไปยังไงไนั้นวันนี้มันต้องมาทบทวนแล้วว่าเราควรจะต้องมีวินัยแค่ไหนกันอย่างไรแล้วก็นําแนวพระราชดำรินําแนว พวกบราชวาต่างๆที่ทรงรับสังส่งมาตลอดพระชนชีพลงมาปฏิบัติให้ให้จริงจังนะครับและเป็นรูปธรรม